สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ ใครที่กำลังรอ PlayStation 5 แล้วก็ใครที่กำลังงอน Sony อยู่นะครับ วันนี้ผมมีข่าวล่ามาเร็วแซงทางโค้งมาแบ่งปันกันนะครับ อาจจะทำให้หัวใจของคุณระชุ่มระชวยขึ้นอีกครั้ง เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะ ชื่อว่าคุณ Liver ใหม่ The Cop นะครับ ได้ทำการแชร์ลิงก์ ของการประกาศการวางจำหน่าย PlayStation 5 ในประเทศมาเลเซียนะฮะ โดยในรายละเอียดนะครับเขาก็บอกว่าที่มาเลเซียเนี่ยจะทำการขาย PlayStation 5 วันที่ 11 ธันวาคม 2020 นี้นะฮะ โดยราคารุ่นดิจิตอลนะครับ แบบที่ไม่มีที่อ่านแผ่นอยู่ที่ 13,705 บาทนะ แล้วก็ราคาแบบที่มีหัวอ่าน Blu-ray มาด้วยนะครับ Standard Edition นะ อยู่ที่ 16,858 บาท โดยเขาจะเริ่มเปิด Pre-order นะครับในวันพรุ่งนี้นะ 12 พฤศจิกายน 2020 นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไปตามกระแสโลกนะครับ เพราะว่าเครื่อง PlayStation 5 วันพรุ่งนี้นะครับ 12 พฤศจิกายนเนี่ยก็จะถูกส่งไปถึงบ้านของคนที่สั่ง Pre-order ไว้แล้วนะ ในประเทศ tier 1นะ ผมเห็นข้อมูลดังนี้นะครับ ผมก็เลยไปไล่เช็คนะ แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของสิงคโปร์นะ Sony เหมือนกันนะ สิ่งที่พบนะครับก็คือว่า Sony สิงคโปร์นะครับ PlayStation 5 เนี่ย จะทำการวางจำหน่ายวันที่ 19 พฤศจิกาเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเว็บไซต์นี้เขาไม่ error นะครับ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า 19 พฤศจิกา ประชาชนชาวสิงคโปร์จะได้เล่น PlayStation 5 กัน จากตรงนี้นะครับผมก็อยากรู้ว่า Sony ไทยประกาศหรือยังนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของการวางจำหน่าย PlayStation 5 สิ่งที่อัปเดตนะครับก็คือ PlayStation Asia ของประเทศไทยเนี่ย ก็ชวนให้เรานะครับไปร่วมกิจกรรมนะ คล้ายๆกับเป็นงานเปิดตัว PlayStation 5 Asia นะฮะ 4 ทุ่มวันนี้นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะลิงก์เข้าไปสู่งานของ PlayStation Asia ของฮ่องกงนะ ในความหมายก็คือว่าของประเทศไทยเองเนี่ยไม่มีการจัดงานนี้นะฮะ แล้วเขาก็มีกิจกรรมให้ลุ้นรับ PlayStation 5 นะ ผมก็เลยลองคลิกเข้าไปดูนะ สิ่งที่เจอนะครับก็คือในการจะร่วมสนุกชิง PlayStation 5 เนี่ย เขาก็จะให้เรากรอกประเทศนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยมาเลเซีย ไทยแลนด์ อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์นะ ซึ่งไม่มีฮ่องกงกับสิงคโปร์นะครับผม แต่ตอนนี้นะครับเราก็รู้แล้วว่ามาเลเซียเนี่ยจะทำการขาย PlayStation 5 วันที่ 11 เดือนหน้านะ ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นการคาดเดาของผมเองนะครับ ไม่ได้เป็นข้อมูลยืนยันจากทาง PlayStation ประเทศไทยนะ ก็คือเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในกลุ่มประเทศ tier 2ของ tier 2อีกทีนะ ในความหมายก็คือว่ากลุ่มประเทศ tier 2ที่จะเปิดตัวที่ 19 เนี่ยครับ ของกลุ่มเอเชียเนี่ยก็จะมีสิงคโปร์กับฮ่องกงนะ แล้วมาเลเซีย ไทยแลนด์ อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศ tier 2ของ tier 2นะ ก็คือกลุ่มที่ 2 นะครับที่เขาจะทำการเปิดตัวนะ ซึ่งก็จะขายในวันที่ 11 ธันวาคม ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะในไม่กี่วันนี้นะครับ เราน่าจะเห็น Sony ประเทศไทยประกาศนะ การวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ PlayStation 5 รวมไปถึงการเปิดให้ Pre-order ด้วยนะครับ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มประเทศ tier 2ของ tier 2อ่ะนะ แต่ถ้าเกมพลิกนะครับ <laughs> เราอยู่ในกลุ่มประเทศ tier 3ของ tier 2หรือ tier 4ของ tier 2เนี่ย ก็รอกันต่อไปครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้องให้ความเห็นใจกับโซนี่ประเทศไทยจริงๆนะครับผมเข้าใจว่าเขาก็คงไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองนะ มันเป็นนโยบายของโซนี่ของทั้งโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปว่าโซนี่ประเทศไทยมากนักเลยนะ คือก็คงได้เท่านี้แหละ แต่เราในฐานะที่เล่นเกมในประเทศ tier 2ของ tier 2เนี่ยนะฮะ ก็ได้แต่น้อยใจนิดหน่อยนะ แล้วก็เฝ้าดูต่อไปนะครับ ว่าเราจะได้เล่นเครื่องใหม่เมื่อไหร่ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ คุณคิดว่ามีความเป็นไปได้มากแค่ไหนนะครับ ที่เราจะได้เล่นเกม PlayStation 5 นะครับ ในวันที่ 11 ธันวาคมเดือนหน้านะครับ หลังจากวันหยุดยาวพอดีเลยนะ หรือคุณคิดว่าเราอยู่ในประเทศ tier 3 tier 4ของ tier 2อีกที ก็แบ่งปันความเห็นกันมาสนุกๆได้ครับ ถ้าสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกใต้วิดีโอนะครับ ที่คอมเมนต์แรกนะตรงนั้นจะมีลิงก์สินค้าอยู่นะครับ คลิกตัวไหนก็ได้นะ แล้วซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมซื้อสินค้านะลุงแมวจะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะฮะโดยที่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่เสียอะไรเลยนะครับผมได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะ แต่ลุงแมวเนี่ยก็จะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะฮะ ถ้าติดตามมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจมนูยูทูบเบอร์นะนี่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตข่าวประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ขอให้ทุกท่านสมปรารถนานะ ได้เล่น PlayStation 5 ในช่วงประมาณวันที่ 10 กว่าของเดือนหน้า ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ